ครับวันนี้จะพามาดูขารับกระบะนะฮะตัวขารับกระบะตัวนี้ตอนนี้ใส่กระบะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบสามคูณแปดสิบ นะฮะที่เห็นฝั่งนี้ก็คือ แปดสิบ เซนครับผมแล้วก็ความลึกเนี่ยห้าสิบสาม เซนครับผมประมาณนี้ครับผมก็คือตัวกระบะจะมีหูเกี่ยวแบบนี้ฮะ เนี่ยหูเกี่ยวแบบนี้ครับผมสามารถเกี่ยวได้เลย ลองเก็บให้ดูนะฮะว่าเก็บเก็บประมาณนี้ครับ ก็พับแค่นี้เอง โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็ไซส์ต่อไปก็จะพาไปดูขนาด แปดสิบคูณแปดสิบฮะครับต่อไปก็จะเป็นขนาดกระบะ แปดสิบคูณแปดสิบ นะฮะก็จะเป็นขารับกระบะแบบนี้ครับผมลูกค้าก็ใช้ขาบังคับไว้นิดนึงประมาณนี้ครับผมแล้วก็ใส่กระบะเข้าไปตัวกระบะนี่ก็เป็นกระบะด้านเท่านะฮะประมาณนี้ครับ แล้วใส่เข้าไปตรงนี้ก็ใส่เข้าหูรับพอดีเลย โอเคก็ประมาณนี้ฮะตัวนี้ก็ได้กระบะขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ แล้ว ตัวกระบะก็จะมีหูรับกระบะแบบนี้ฮะ สี่หูครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็นด้านเท่าโอเคต่อไปจะพาไปดูไซส์ แปดสิบคูณหนึ่งร้อย ครับผมโอเคครับต่อไปก็จะเป็นขนาดกระบะ แปดสิบคูณหนึ่งร้อย ฮะนี่ก็คือใหญ่สุดนะฮะครับผม ก็ประมาณนี้ดึงมาประมาณนี้ฮะใช้ขาบังคับไว้ โอเคแล้วก็ตัวกระบะก็ ใส่ไปประมาณนี้ เอาตัวหูเกี่ยวรับไว้นี่เรียบร้อยแล้วได้แล้วอันนี้คือ แปดสิบคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรฮะฝั่งที่เห็นอยู่ที่ฝั่งที่กล้องเห็นอยู่นี่คือหนึ่งเมตรฮะ ในก็นี่ยาวแปดสิบ โอเคครับเดี๋ยวจะพามาดูกระบะไซส์ที่ไม่มีหูนะฮะตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นกระบะขนาดด้านเท่านะฮะ หกสิบคูณหกสิบฮะโอเคประมาณนี้นี่แหละก็วางประมาณนี้ครับแล้วอีกไซส์หนึ่งฮะเป็นขนาด ห้าสิบสามคูณแปดสิบ ครับผม นี่ประมาณนี้ ลองเทียบกันดูนะก็เรียบร้อยแล้วทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นมีหูและไม่มีหูนะฮะแต่ หกสิบคูณหกสิบ เนี่ยจะมีเฉพาะรุ่นไม่มีหู อันนี้ ห้าสิบสามคูณแปดสิบ ไม่มีหูครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะฮะที่โรจน์พาณิชย์ชลบุรีสาขาศรีราชาและสาขาบางแสนครับผม